ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสภานนท์พาลุยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ เราอยู่กันที่กลุ่มของกำนันตำบลไทรม้าค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่ากลุ่มมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรกัน ไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลุ่มของกำนันตำบลไทรม้านะคะ ก็เราอยู่กับเอ่อประธานกลุ่มนะคะ ท่านเอ่อประธานกลุ่มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสมฤทัยเสือปานะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ อดีตกำนันตำบลไทรม้านะคะ เป็นประธานของกลุ่มของกำนันตำบลไทรม้าค่ะ
ค่ะของกลุ่มกำนันตำบลไทรม้านี่มีของดีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ที่เราเอ่อต่อยอดแปรรูปของเกษตรอะค่ะ
ค่ะ ของกลุ่มเรานะคะ ได้ทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยค่ะ เป็นสินค้าหลักของเราในเวลานี้ค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำสมุนไพรอีกนะคะ เช่นน้ำใบเตย น้ำกระชาย ซึ่งเป็น อะไรนะผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราอะค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีการสาธิตการทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ ไข่ใบเตยวันนี้นะคะ มีประกอบด้วย แป้งดินสอพองค่ะจำนวนสามส่วน เกลือป่นค่ะจำนวนหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็จะมีน้ำใบเตยนะคะ ที่คั้นมาแล้วนะคะ เป็นน้ำเป็นส่วนผสมอะค่ะ ของใบเตยค่ะที่เราได้นะคะ ไว้สำหรับคลุกไข่อะค่ะ การขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะผสมแป้งดินสอพอง เกลือป่น
เขาแป้งก่อนค่ะ
ก่อนอื่นจะเคล้าแป้งกับเกลือให้มันเข้าก่อนนะคะ
เอาแป้งกับเกลือให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะพี่ลูกตาค่ะ เป็นสมาชิกของเราผู้ชำนาญการในการเคล้าเกลือค่ะ
เราต้องเคล้าแป้งกับเกลือให้มันเข้าไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำใบเตยอะค่ะ ความเค็มมันจะได้ทั่ว โอเคค่ะ ตอนนั้นเราก็ค่อยๆใส่น้ำใบเตยลงไปอะค่ะ
อันนี้ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะคะ
ได้ที่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้คือกลิ่นใบเตยหอมฟุ้งมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนแต่ละ อ่าอย่างเนี่ยค่อนข้าง
ค่อนข้างจะละเอียดมีสองลูกที่แตกอย่างเงี้ยไปไหน
เนี่ย อ่าใช่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ทุกคนก็คือเป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลย
มันบุกอยู่สองลูก ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะการพอกค่ะ อันนี้คือมือพอกเลยนะคะ มือพอกไข่เค็มของเรา
เสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะคะ
หนึ่งกล่องค่ะ
บรรจุหกฟอง
บรรจุหกฟองนะคะ ราคาหกสิบบาทค่ะ ค่ะ ขอฝากกลุ่มของกำนันตำบลไทรม้านะคะ ของดีของเด็ดของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ และขอฝากอ่ะให้ผู้แทนของกลุ่มค่ะ มีอะไรจะฝากให้กับท่านผู้ชมไหมคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะ ที่มาสนับสนุนกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรใบเตยของเราค่ะ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็แนะนำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่รู้จักไปทั่วไปอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้ววันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ กับช่องสภานนท์พาลุยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ